มาแล้วนะคะ คลิปวิดีโอที่เราทำงานให้ลูกค้าเสร็จแล้วเป็นการเสร็จงานที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือ ถ่ายรูปเรียบร้อยลง หนึ่งชิ้นต่อหนึ่งถุงนะคะ ก็แพ็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราก็ทำการถ่ายรูป ถ่ายรูป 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 แล้วก็เดี๋ยวเราเอามาไปลงที่ร้านของเรานะคะ อ่า ตัวนี้เป็นสีขาว เมื่อกี้ที่เห็นก็จะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้คือสีขาวนะคะ ดอกไม้ทำมาจากดอกไม้ผ้าและดอกไม้จริงนะคะ สามารถสั่งได้ตามสีที่ลูกค้าต้องการเหมือนธีมสีธีมสี เขียว อะไรแบบนี้คือสามารถแจ้งมาได้เลยว่าอยากได้สีแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ค้าทำให้ได้ก็ทำให้จ้ะ แต่ถ้าทำให้ไม่ได้ก็พยายามหาให้จ้ะ เพราะว่าเราต้องกินต้องใช้นะคะทุกคน เราต้องกินต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เราทำได้เราก็ทำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสี เอ่อ ออกสีเหลืองออกครีมนะคะ แบบพาสเทลอะ สีเหลืองแบบออกครีมครีมอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือสีชมพูอ่อนนะคะ เอามาเซตนี้ ทั้งหมดมีด้วยกัน หก เซตนะคะ คือดอกไม้ผ้า สาม เซต แล้วก็ดอกไม้กระดาษสา สาม เซต ทุกดอกไม้ทุกชนิดที่ทำไปมีดอกไม้จริงผสมอยู่ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นงาน handmade นะคะ งาน handmade งานมือทุกชิ้นเลยนะคะ กว่าจะทำเสร็จนี้ก็ อันนี้ก็ประมาณร้อยให้ดู เดี๋ยวจะมีสีนี้ อ่า สีชมพู ชมพูนะคะ ก็จะใกล้เคียงกับ อ่า ใกล้เคียงกับสีที่ทำ อ่า ดอกกล้วยไม้นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นดอกไม้กระดาษสา สีก็จะออกแป๊ดๆหน่อย ของจริงสีสวยมาก อันนี้คือพอลงอัดคลิปวิดีโอแสงมันอาจจะเยอะไปหน่อย ตามนี้นะคะ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ลูกค้าต้องการดอกไม้ที่มีหางกระต่ายนะคะ อันนี้คือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินขาวนะคะ โทนสีก็จะเป็นสีที่ อืม ดูแล้วแบบสวย ดูแล้วแบบเย็นตา ดูแล้วแบบ อืม สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ ชอบสีสันแบบไหน ชอบซ้าย ชอบขวา ชอบแบบ เอ่อ สีละมุน ชอบสีแบบแป๊ดๆ ชอบ ชอบสีแบบไหนก็ทักเขา ทักเข้ามาได้นะคะ ใช้ชื่อเล่นอยู่นะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูเป็นชิ้นๆนะคะ เป็นชิ้นๆ เป็นช็อตๆไปเลยว่าเรามีแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเอาไปลงในตะกร้าของ TikTok Shop ให้นะคะ นี่สีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนสวยอะ สวยแบบ สวยแบบสวยๆอะ ขายเอง ทำเอง ชมเอง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้สีครีม สีครีม กล้วยไม้สีครีมนะคะ อันนี้สีขาว ก็จะสวยๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตืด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 มา นี่ก็เป็นสีขาวนะคะ อ่ะ หรือว่าผ้ามันวนซ้ำวนลูป อันนี้สีชมพู สงสัยทำซ้ำแน่นอน